สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับ ข้ามมาทางหนองเขียดครับชุมแพครับ มาเจอไทยเดียวกันครับ โชคทรัพย์ประเสริฐครับอยู่ ตัดฝั่งนี้ครับ มาดูรถคันใหม่ของโชคทรัพย์ประเสริฐครับตัวนี้ นิวฮอลแลนด์ครับ6090 165โอ้ใหญ่ ลากกระเช้าครับ ป้ายแดงครับ ออกมาปีนี้แล้วครับ ยังไม่ถึงเดือนด้วย ก่อนปีใหม่ เข้าของเสียโอ๊ตเลยอ่ะ6 สูบครับ โอ้ยักษ์ใหญ่ ใหญ่มาก มาชมครับอันนี้ ตัวฮีโน่ครับ ซีรีส์500ครับ ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่ครับ380หรือ344ครับ ไม่แน่ใจแต่เป็น2คานครับเสียสุระขับครับ ขับปีแรกด้วยครับคันใหม่ของโชคทรัพย์ประเสริฐครับ2คานครับ มาดูลีลาการขับปีแรกครับ แต่ขับรถ10 ล้อมานานแล้วครับแต่ปีนี้เพิ่งมาอยู่แปลงอ้อยครับ มาเลยขับ2คานหน้าเลยของโชคทรัพย์ประเสริฐเลยครับ จอห์นเดียร์ CH 570เสียต้นขับครับ มาอยู่แถวหนองเขียดครับ ชุมแพ เครื่อง38ครับถามคนขับมาแล้ว รถก็ไม่คนก็ไม่ <laughs> อ๋อ <laughs> ว่าถึงรถ
ถอยมาถอยมาถอยมา
เกือบเต็มแล้วครับสองคัน โอ้ ไม่ค่อยมีใบเลยครับเนี่ย แต่ต้องใช้กระเช้าครับ มาครับใกล้จะเต็มแล้วตอนนี้ สองคันครับ เครื่อง380ครับตัวนี้สองคัน เพิ่งมาฤดูกาลแรกครับ คนขับก็ฤดูกาลแรกครับ ไทยบ้านม่วงครับ มาแล้วครับสองคัน โอ้ ขับรถเท่แท้ โอ้ย
เท่ไหม
เท่หลาย
โอ้ยเขาก็ดูที่หน้าตาแล้วเนาะ
ปีแรกก็ได้ขับรถเท่เลย
วีแรกก็ได้ขับรถเท่เลย้โอ้
โอ ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ย ตายเลย
ดีป่ะสองคันอ่ะ
ดีอยู่นิ่งดีมันเป็นคานต่อมาจากศูนย์นั้น
โอ้ อ๋อเหรอ
นิ่งดี 38วิ่งไม่มีเนินแหละ
อ๋อ ตีโค้งเนี่ยปล่อยพวงมาลัยได้เลยอ่ะ
ได้เลยได้เลย มันนิ่งนิ่ง
<laughs> นิ่ง
มันต่อมาจากศูนย์ จากบ้านหันไปชุมแพนี่ไม่มีเนินเลย
ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
33เที่ยวนี้
33เที่ยวนี้
ครับ
โอ้
33
หลังจากปีใหม่มานี่นานป่ะ
หลังจากปีใหม่ได้กี่เที่ยวแล้วฮะ29 29 30 31 32 4-5เที่ยวแหละรถเยอะรถ
อ๋อลงนานป่ะ นอน
นาน
โรงงานกี่คืน
คืนหนึ่ง
รอบหนึ่งอ่ะคืนหนึ่ง
ครับ ถ้าไปเย็นนี้ บ่ายๆแก่ๆนั่นแหละบ่าย 3นั่นแหละ
อ๋อ
ครับรถเยอะ
รถเยอะ
ครับลงเร็วอยู่ถือว่าลงเร็ว
อืม
ก่อนปีใหม่ก็ รถไม่เยอะก็ได้2เที่ยวอยู่
อืม
ได้เที่ยวละ
นี่มาสัมภาษณ์โดยเฉพาะเลยนะได้ข่าวว่าขับสองคันเนี่ย
ไปเที่ยวละ 800อยู่กินกับเขา
เออเออ อ๋อเหรอ
น้ำมัน 4-5 เที่ยวเติมดูใครดูมันเอา
เออ เออ
รถก็ค่อยๆ ทำแรงมาได้แล้วพอโบกี้หักเสียต้นสั่ง
เออ เออ เนี่ย
ตัดชุมแพเกรงใจตำรวจชุมแพหน่อย
ต้องเอาออกครับไม่งั้นมันไปสีไฟลุกได้เนี่ย
แมนนั่นแหละ
อืม
ประมาทมวยไม่ได้ ประมาทมวยไม่ได้ตัวตัดรถเล็กดิ รถเล็กไง รถเครื่อง
เออ เนี่ยครับ
รถฟันล้อครับ
ไม่กล้าไม่
มีแต่คนว่าเฮ้ยหน้าตาไม่ชมขับรถยิ่งเปิดเข้ามายิ่ง
ปิด
โอ้
ใส่แมสไว้ครับกลัวเห็นฟัน
แล้วก็
ต่อพ่วงครับตอนนี้มาดูฝีมือการต่อพ่วงดูครับ
กลัวเห็นฟันกลัวเห็นฟัน
ปีแรกครับฤดูกาลแรกครับ ดูฝีมือกันก่อนขับสองคันเลย โอ้ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน ทีนี้ก็ตอนนี้เสร็จก็ทางนู้นก็ย้ายแปลงแล้วครับ ไม่รู้ไปทางไหน มาดูสองคานครับวันนี้ เจาะจงมาดูโดยเฉพาะเลยครับ โชคดีมาเจอพอดีครับ ออกมาฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลแรกครับโชคทรัพย์ประเสริฐครับเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ โอ้
เขียนไม่เขียนแค่ไหนไม่ต้องดูหรอก
<laughs> ยกแล้วเหรอ บอโอ้ยเข้าเลยโอ้ยแน่นอนแท้ละ เออโอ้แน่นอนแท้ โอ้ยธรรมดาเลยตัวสุระเนี่ย ทีเดียวเข้าเลยครับถอยแบบไม่ตรงด้วยหักโค้งด้วย
มันกว้างกล้องมันกว้างกล้อง
รูปหรือเปล่ารูปหรือเปล่า <laughs> เอ้
เอ๊ะโอ้ก็ท่าก็ท่า
ย เอ้ย
โอ้ยมันเก็บอยู่มั้ง
วันนั้นไปเจ้าอื่นอ่ะมันกลัวกล้องอ่ะ 3-4 รอบไม่เข้าอ่ะ
เหลือ
โอ้นี่สงสัยกลัวกล้องเลยเข้าเลยอ่ะ
เอาเลยทีเดียวเลยี
ทีเด ยวครับโชว์ครับมือใหม่ไม่ใช่ธรรมดาครับ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่เก่าที่อื่นมาก็มาใหม่ที่นี่ โอ้ย นี่ แต่งรูปแต่งตัวรอด้วยล่ะมีผู้สาวอยู่โรงงานป่ะเนี่ย
ครับแต่งตัวรอได้ขับรถรอแต่งเองก็ได้เจ๊สมเกียรติจะไม่ให้ขับ เหล้าก็ไม่ให้กิน
เออโอ้ดีแท้
โอ้ยตายแล้วจะลงแดงตายแล้ว
เออ ดีดีดี
อ้วนบึกแล้วดิ
ดี
เอาลงขอลงล้อห้ามบึก้
โอ เนี่ย จะไปโรงงานแล้วครับเนี่ย ไปนอนโรงงานครับ
ครับ อ้อยไปขายแล้ว
เออ
งาน
เนี่ย มาอยู่ขอนแก่นครับจะไปชัยภูมิแล้วเนี่ย ข้ามเขตนิดเดียวครับไป
ข้ามเขตนิดเดียว
ข้ามเขตนิดเดียวไป
ข้ามน้ำเกิน
ชัยภูมิเลย
ข้ามน้ำเกินนิดเดียว
เออ โอ้ดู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  ติดทุกสถานการณ์เลยอ่ะโอ้ นี่นี่นี่
น้อยจะหนักลงอ่ะ
<laughs> มีเตรป่ะมีเตรป่ะ โอ้ สนุกสนานครับ โอ้เนี่ยไม่ใช่ไม่หนักครับเนี่ย โอ้
ค่อยไป
อืม แต่ดังดี รีวิวรถใหม่เลยดิ
โอ้ยเท้าอ่ะทางเทิงมันหกอ่ะ
ฮะ
ไอ้เทิงมันหกอ่ะ
อ๋อนี่ครับได้ขับรถป้ายแดงครับไม่ใช่ธรรมดาหนุ่มก๊อฟ
บอกไปยังไงนะใส่ของฝากไม่ผมอ่ะ
โอ้
อ้อยทุ่งน้าเพิ่นตัดเบิดแล้วจี
ยัง
ใส่ของฝากอ่ะ
ไม่มี ดูข้างในหน่อยดิรถใหม่นะ ดูรถใหม่
มันหกเอา
เอา
บ่ทันได้ปัดอยู่
นี่ครับ6090ครับเครื่อง165นะกี่ล้านนะเนี่ย
มีที่ 3.5 ล้านมั้งครับ
3.5 ล้านโอ้ย เรื่องวาสนาดีเลยขับรถ3.5 ล้านเนี่ย เนี่ยนะโอ้นี่
จะขี้ฝุ่น
โอ้แล้วคันเก่าไปไหนอ่ะ
ท่านก็เอาพ่อไปไทยให้ครับ
อ๋อไปถ่ายได้โอ้ขับคันใหม่เลย
ครับ
มีอะไรพิเศษป่ะตัวนั้นวะ
โอ้หลายอยู่ครับ
หลาย
ลูกเล่นมันเยอะอยู่
ลูกเล่นเยอะ
ครับ ตัวนี้มัน19เกียร์ป่ะครับ
โอ้ 19 เกียร์
19เกียร์เดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง
6 เกียร์ถอยหลัง
ครับ
แล้วมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นอีกไหม
มี PTO แล้วครับ
TCO
ครับ control นั่นเลย
โอ้
เตากระต่ายคัดก็บ่ได้เหยียบ
เหรอ
ครับ
ไม่ได้เหยียบ
แม่น
โอ้
เดินหน้าถอยหลังเขาก็อยู่เนี่ย
โอ้เหรอดึงซ้ายดึงขวาอย่างเดียว
แม่น คาดผมว่ารถกระบะ
เหรอนิ่มเลย
แม่นกดเบิ่งก็ได้นะ
โอ้ นิ่มโอ้นิ่มมาก ถ้าอันเก่าได้เหยียบแทบกระโดดใส่คอมแบทเลย
โอ้กล้ามขาขึ้นอยู่แล้ว
โอ้โหหาแม่ง นี่ครับใหญ่ ใหม่ฤดูกาลนี้ ใหญ่จริง
พอให้ผมบ่ ไฟบ่
อะไรนะ ว่าปากบอกให้อะไรไม่เข้าใจ อะไรอีกเนี่ย ล็อกลูกเหรอ บอกว่าแกไม่ได้กินเหล้าไปเดือนแล้ว
สมองไม่เบลอร์ดี
บอก โดนสั่งห้ามวันนี้ครับมาชมทีมงานโชคทรัพย์ประเสริฐครับ กับรถป้ายแดงครับ6090ครับ New Holland ครับ กับตัว ซีรีส์500ครับเครื่อง38 2คานครับ ขับโดยเสียสุระครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามทางเพจ สนธยาพาเพลินและช่อง YouTube สนธยาพาเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ